ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสำนักสงฆ์นะคะ เลขสำนักสงฆ์ เอ่องวดที่ผ่านมานี่เป็นแบบนี้นะคะ นะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ พระอาจารย์เพิ่นให้มาสามเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดสองห้าแล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะโตเน้นนี่ เน้นเจ็ดศูนย์กับหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็มีสองหานะคะเพิ่นให้ไปกับบนล่างนะคะ นะคะ นะคะงวดที่ผ่านมานะคะเพิ่นส่งมาให้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ผลปรากฏว่าเลขออกข้างบนแปด เจ็ดสองข้างล่างออกสามศูนย์นะคะ นะคะ เลขออกข้างล่างสามศูนย์นนทิยาก็ซื้อแต่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ซื้อแต่ตัวเน้นนะคะสองงวดบ่เข้ากับบ่มีทุนนะคะงวดนี้ก็เลยบ่ได้ซื้อทุกโตนะคะนนทิยาก็บ่โชคดีทั้งสองเฮาก็รู้สึกว่าจะโชคดีน้อยๆนะคะโชคดีบ่หลายนะคะ นะคะเพิ่นก็สร้างวัดจริงๆนะคะนะคะงวดนี้นนทิยาบ่ได้ไปทายถ้ำนะคะ นะคะ เพิ่นสร้างวัดจริงๆนะคะ นะคะทั้งสองเฮาก็โชคดีบ่หลายนะคะ เพราะว่างวดก้อนบ่เข่านะคะบ่เข่าสองงวดก็รู้สึกว่าจะจะหมดไปหลายนะคะก็งวดนี้ก็บ่มีทุนนะคะงวดที่ผ่านมานี่นนทิยาก็บ่มีทุนซื้อแต่เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดกับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเท่านั้นนะคะตัวอื่นนนทิยาบ่ซื้อนะคะสองห้าห้าสองก็ซื้อหน่อยๆนะคะ ก็เลยบ่โชคดีนะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องเฮารู้สึกว่าจะโชคดีอยู่ สามสี่ ท่านนะคะ อ่านนทิยาก็ได้โอนเงินไปทางสำนักสงฆ์นะคะผ่านบัญชี พระนะคะบัญชีพระอาจจะเป็น ลูกชายของแม่ชีนะคะที่อยู่สำนักสงฆ์นะคะ ก็เป็นเงินบ่หลายนะคะทั้งสองเฮานี่รู้สึกว่าจะบ่ถนัดกับเลขหลายโตนะคะ กับบางท่านบางคนอาจจะทุนบ่หลายก็ซื้อแต่ตัวเน้นตัวบ่เน้นก็บ่ซื้อนะคะ ก็โชคดีไปบ่หลายคนนนทิยาโอนไปก็มีคุณสมพรนะคะคุณสมพรเข็มทองแปดร้อยบาทนะคะ คุณณฤมลณฤมลอาสาคม สามร้อยบาทนะคะคุณการดาห้าร้อยบาทนะคะคุณสุพิษสามร้อยบาทเป็นจำนวนเงินพันเก้านะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะสำนักสงฆ์นะคะนนทิยาโอนไปเข้าบัญชีพระทางสำนักสงฆ์แล้วนะคะ นะคะนนทิยาโอนไปแล้วนะคะ อ่าถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะคะ เอฟ ซี อยากร่วมทำบุญสร้างศาลาการประเรียนอยู่สำนักสงฆ์ก็มีบัญชีให้นะคะนะคะหมายเลขบัญชี นะคะธนาคารกรุงไทย นะคะเป็นบัญชีพระนะคะ พระธีรเมธ ออมแก้วนะคะ นะคะหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยหกหกหนึ่ง สามสามหกแปดเก้าสี่หกนะคะนนทิยาจะบ่ท้ายโดนเด้อค่ะเพื่อผิดกฎนะคะบ่อยากจะโซ่หมายเลขบัญชีเท่าใดนะคะ นะคะทางวัดเพิ่นก็ได้สร้างวัดจริงๆนะคะทำถนนหนทางนะคะส่งมาให้เบิ่งทางไลน์นะคะแม่ชีแม่ชีหวานเป็นคน ส่งมานะคะ นะคะถึงบ่ไปเพิ่นก็ส่งตัวเลขมาให้แนวทางมาให้นะคะ อ่ะเหตุผลนะคะช่องอื่นเพิ่นถูกหลายนะคะเป็นเงินจำนวนหลายแสนนะคะที่โอนไป ที่เอาไป ทำบุญทางสำนักสงฆ์นะคะช่องเฮานี่ถูกหน่อยเพราะว่า เหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่านนทิยาบ่ได้ขยายตัวเลขบ่ได้หมุนให้นะคะ เอฟ ซี บางคนก็อาจจะทุนหน่อยนะคะบางครั้งหมุนให้อาจจะบ่ได้ ถูกนะคะ ช่องอื่นเพิ่นถูกหลายเพิ่นอาจจะขยายตัวเลขให้หรือหมุนเลขให้นะคะนนทิยาเอามาแบบนี้ก็ลงแบบนี้บ่ได้หมุนให้นะคะ วันนี้พระอาจารย์ก็บอกว่าหมุนให้จักน้อยนะคะหมุนให้ เอฟ ซี แน่นะคะสำหรับเลขสามตัวอาจจะเป็นหกกลับนะคะเลขสองตัวจะเป็น กลับไปกลับมาเดี๋ยวนนงวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วนะคะส่งมาทางไลน์นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ่งน้ำกันนะคะ นะคะงวดนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกเนี่ยนะคะเพิ่นส่งมาเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ นะคะเพิ่นก็ให้ขยายตัวเลขนะคะ นะคะ ให้ขยายตัวเลข เดี๋ยวนนทิยาจะขยายให้เด้อค่ะนะคะเพิ่นส่งมาเป็นแบบนี้นะคะ อยากจะให้ขยายเลขสามตัวเนี่ยให้หมุนหกกราฟเลขสองตัวเนี่ยก็สามารถไปกลับบนล่างเพื่อว่าจะได้ถูก เอ่อจะได้โชคดีคืออื่นคือช่องอื่นเพิ่นนะคะช่องอื่นเพิ่นก็ถูกผู้ละหลายแสนนะคะ เพิ่นอาจจะมีทุนช่องเฮาอาจจะบ่มีทุนนะคะแต่ความเป็นจริงเลขมันมาแบบนี้นะคะเลขเพิ่นบ่ได้หลายโตนะคะ หมุนไปหมุนมากลับไปกลับมาบนล่างนะคะเลขสามตัวนี่หมุนหกกลับเลขสองตัวนี่หมุนไปหมุนมาบนล่างกลายเป็นเลขหลายตัวนะคะอันนี้แม่ซี่ส่งมาให้นะคะ เรานนทิยาจะลอกออกมาให้ เพื่อความกระจ่างชัดนะคะเดี๋ยวจะได้แคปหน้าจอได้นะคะ ค่ะนนทิยาก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ เอฟ ซี โอนเงินมาผ่านบัญชีนนทิยานนทิยาก็โอนไปทางสำนักสงฆ์ต่อนะคะก็ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี เป็นเงินบ่หลายก็ได้บุญคือเก่านะคะเฮาตั้งใจทำบุญก็ได้บุญนะคะ นะคะเดี๋ยวจะขยายตัวเลขให้เบิ่งว่าเป็นแบบใดนะคะ เอาแบบบ่หลุดเอาแบบบ่พลาดนะคะ สำนักสงฆ์งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะ เพิ่นให้มาจริงๆเป็นสองแปดเก้านะคะ แล้วก็มีสามแปดกับสี่เจ็ดเน้นเน้นคือแปด เอ่อสามแปดนะคะ นะคะนุ่นทิยาเขียนตามเพิ่นเขียนให้นะคะ แล้วก็เลขสองตัว จะให้กลับเขียนกลับให้เลยนะคะ เลขสามตัวนนทิยาจะเขียนให้หกกลับนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันว่าตัวใดจะเข้าตัวใดจะใกล้เคียงอยู่ในนี้นะคะ เขียนหกกลับเพิ่นให้มาสองแปดเก้านนทิยาจะเขียนสองแปดเก้า สองเก้าแปดนะคะเก้าแปดสอง เก้าสองแปดนะคะแปดสองเก้า แปดเก้าสองนะคะสำหรับเลข สองตัวก็จะมีสามแปดแปดสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ เลขแปดสองนี่ก็ตัดออกมาจากสามตัวบนนะคะก็เป็นสองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสองนะคะ เก้าแปดแปดเก้านะคะ นะคะจะเขียนกำกับว่าบนล่างนะคะ เลขสามเก้าเก้าสามนี่นุ่น กับสองสามกับแปดแปดนี่นนทิยาก็เอามาจากที่เพิ่นส่งมาให้นี่นะคะ จากตรงนี้นะคะ นะคะ นะคะเขียนให้ละเอียดยิบเลยนะคะเพิ่นบอกว่า เป็นเลขหลายโตแต่ว่าโตได้ชอบโตได้ มักก็ค่อยจัดนะคะก็ค่อยเน้นเอานะคะแต่ว่าเพิ่นเน้นให้จริงๆคือสามแปดนะคะ นะคะเลขสามโตสองแปดเก้านะคะเป็นเลขหกกราฟนนทิยาเขียนให้เอาละเอียดยิบเลยนะคะ เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีคือช่องอื่นนะคะช่องอื่นเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นจะถูกคนละหลายนะคะ ได้ทำบุญเขาวัดสำนักสงฆ์หลายแสนบาทนะคะนนทิยากะขอโมทนาบุญด้วยนะคะเพิ่นอาจจะมีทุนนะคะทั้งสองเฮาอาจจะทุนบ่หลายนะคะอย่างเช่นนนทิยาเป็นต้นนะคะสองงวดนนทิยาก็หมดไปเกือบ สามสี่ หมื่นนะคะ เกือบ สี่หมื่น บาทก็เลยบ่มีทุนนะคะวันที่ผ่านมานี่บอกตรงๆนะคะซื้อแต่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นหมุนไปหมุนมาเพิ่นก็ออกสามศูนย์ล่างนะคะนนทิยาบ่ซื้อจ้าบาทพี่น้องนะคะ งวดนี้เอาแบบบ่พลาดบ่หลุดเลยหมุนให้ทุกประตูนะคะเอาแบบบ่หลุดเลยนะคะหมุนให้แบบนี้แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี จะพิจารณาชอบตัวใดก็จัดนะคะบ่ชอบก็เบิ้งนำกันลุ้นนำกันว่างวดนี้ในนี้มันจะออกตัวใดจะออกบนหรือออกล่างนะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้นะคะ นะคะเฮากับมาลุ้นนำกันนะคะให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แนวทางของพระอาจารย์สำนักสงฆ์นะคะแม่ซี่เพิ่นก็เป็นสะพานบุญให้ส่งมาให้นนทิยานะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่ซี่หลายๆเด้อค่ะที่ส่งแนวทางมาให้ เอฟ ซี ทั้งสองนนทิยานะคะ นะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางของสำนักสงฆ์เลขสร้างวัดสร้างศาลานะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ